เอาละวันนี้ผมจะมาลองเล่น Tekken แปด ดู ได้ยินมาว่าเป็นเกม fighting ที่เล่นยากและมีท่าต่อสู้อยู่เยอะ เอ้ย มันจะยากขนาดไหนกันเชียว โอ้ เป็นร้อยเลยเหรอ เอาเป็นว่าเริ่มจากกดคอมโบให้เป็นก่อนแล้วกัน ง่ายๆ โอ้ย ชิวๆ โอ้ อันนี้ยากไง
Two hours later.
โอ้ผ่านแล้วโว้ย ไหนท่าต่อไป นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย อ่า ช่างมันแล้วกัน มาลองสู้จริงกันเลยดีกว่า อู้ มีตัวช่วยเล่นด้วย แค่กดปุ่มซ้ำๆก็ทำคอมโบได้แล้วอะ โคตรจะ easy เลย แต่มาคิดดูอีกที คนจริงเขาไม่ใช้ตัวช่วยกันหรอก อุตส่าห์ฝึกกดคอมโบมาตั้งชั่วโมงกว่า เออ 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 เออจับเหรอ มันมันแก้ได้บอกว่าวะ โอ้โหสองรอบ โอ้ย คอมโบมันกดยังไงวะ ลืมไปแล้ว แยบ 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 อ่าเฮีย เฮ้ย ผมขอตัวออกไปฝึกวิชาก่อนนะ ไม่นานหรอก ไม่นาน
One week later.
วัตตา อ๋อ ไม่ได้แดกกูหรอก เอาหรอ เอาหรอ รับนะ พบกับสัตว์ร้ายสีเขียวแห่งโคโนฮะ อ้าวมังกรผู้บังอาจ แปดแปด อายราตกมัน อัตตะความเหลียวหลัง วัตตา ผีเสื้อราตรี อ่าไม่ไม่ไม่ผมดูวิธีการแก้จับแล้ว เอ้ยเชี่ยมาชิบะ ไม่มีสมาธิ ทาง ว่าเจออะไรวะในวันนี้ หรือมันได้เป็นแผนการนะไม่เสียสมาธิวะ เออจับ อ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะไม่เอ้ยเอ้ยมันมีต่อเอ้ย แกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  อ๋อ โถ วานอนพระสุธา วานอนพระสุธา ว้าววานอนพระสุธา วานอนพระสุธา อะโต วานอนเตะล่าง อ้าเฮีย อะโตอะโตวานอนเตะล่างอะโตอะโตวานอนเตะล่างอะโตอะโตวานอนเตะล่าง โอ้ยช้าว่ะ เต่าแรกลุ้น พยักสายัน เอ้ยเกมก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นี่ เออแต่เอาจริงๆนะโคตรเหนื่อยเลย